สวัสดีค่ะ เฟรมเดอะสตาร์แปดค่ะ วันนี้นะคะเฟรมก็มีผลงานแรกออกมาแล้วค่ะ นั่นคือซิงเกิลแรกของเฟรมค่ะ มีชื่อว่าฉันขอลาค่ะ เพลงนี้จะเป็นแนวร็อกอินดี้นะคะ เหมาะสำหรับเป็นสำหรับผู้หญิงตรงๆนะคะ ที่มีความจริงใจค่ะ แต่เขาคนนั้นเนี่ยกลับไม่เห็นค่าของเราเราก็เลยขอลาดีกว่าค่ะ มันไม่มีความหมายอะไรเลยกับเธอ ทุ่มเทไปแค่ไหนเธอก็ไม่ต้องการ ก็อยากจะพอแล้ว ฉันควรจะไปไกลจากเธอสักทีดีกว่าอยู่ตรงนี้ ไม่ไหวฉันขอลา ค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบเพลงนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ตอนนี้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ แล้วก็อีกไม่นานอีกไม่นานนี้นะคะ จะมี ซีดีตามมาค่ะ ยังไงก็รักเฟรมก็โหลดของแท้นะคะ โฟร์แชร์ไม่เอานะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย